ชีวิตของลุงเฉลียวขุนทอง ชาวนาบ้านด่านช้าง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากล้มเหลวการทำมาหากิน จึงหันมาทำนาแบบเกษตรอินทรีย์
ผมก็ทำตามนายหลวงบอกกันเนาะแต่ก่อนก็เล่นรถสิบล้อแมคโครก็เล่นมา
อือฮึ
มันชีวิตไม่ดีขึ้นมันมีสารเก็บไข้ได้ป่วยก็มาทำตามแนวของนายหลวงมาทำซื้อควายมาทำปุ๋ยเอง หมักเองอะไรเอง
อืม
ค่อยทำเองไปเรื่อยๆผมก็ปลูกหญ้าแฝกเป็นกันชนกล้วยมั่ง
เหรอ
แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็ปุ๋ยยาทำเอง
อ่ะทำยังไงเริ่มแรกเริ่มแรก
ครับหมัก หมักปุ๋ยหมักยาฟางไม่จุดไถกบ
ลุงนี่เหรอหญ้าแฝกที่ต้องทำเป็นกันชนไว้อะ
ครับผม
อ๋อ
รากมันจะลึก
อันนี้เตรียมอันนี้เตรียมหมักเหรอครับเนี่ย
ครับเริ่มเริ่มจะจะจะเตรียมแปลงสักสี่ห้าวันแล้วก็จะเริ่มมาไถ
อืม
ไถหมักให้พวกตอซังพวกหญ้านี้มันเน่ากลายเป็นปุ๋ยอีก
คือเอาอ๋อไถกบกบทับอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับผม
ต้องเอาเอาไถมากบทับอย่างไว้แล้วกี่วันเนี่ยครับ
ครับไถกบทับไว้ อีกหกเจ็ดวันก็เน่าครับ
อ๋อ
ครับ พอฝนตกมาเขาก็ไปฉีดยาคุมฉีดยาฆ่าหญ้า
อืม
กบเขียดก็ตาย
ตอนนี้ไม่กบเกลือก็ไม่มี
ครับนั่นนี่เนี่ยตัวนี้น้อยเนี่ยกำลังเยอะแยะเลยกลางคืนนี่ร้องให้โละ
เหรอ
ครับ
ข้าวเย็นมื้อนี้เราก็ต้องเราก็ต้องหาปลาแถวนี้กินได้เลยสิ
ครับปลาในบ่อนี่
เย็นเย็นนี้ทำทำปลากินกัน
ครับผม
อืม ลุงจะลองให้ผมทอดแหดูว่าในบ่อมีปลาหรือไม่ โอ้ย ไอ้โอ้ยกี่ตัวหกตัวนู่น มาปลาไปเดี๋ยวทำข้าวกิน ลุงลุง ลุงไปทำกับข้าวกินกัน
อ้าวกินได้แล้วค่อยๆสุกไปเรื่อยๆ
เนื้ออร่อยเดี๋ยวดู
ดูไข่มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ออกลูกแผ่เต้าอีกนี่
โอ้ อ๋อ
ดูไข่มัน
ไม่ต้องไม่ต้องไปหาพันธุ์
ไม่ต้องเดี๋ยวมันก็เนี่ยเห็นไหมให้
อ๋อ หน้าไหนดุแบบเยอะสุดหน้าแบบหน้าหน้าไหนที่แบบ ปลาชุมสุด อ๋อน้ำผ่านที่นี่เป็นน้ำผ่าน
ครับ ครับผม
พอน้ำผ่านเราก็ไอปลาจะขังอยู่ในบ่อลุง
ครับมันก็จะขึ้นมาตามน้ำ
อืม
มันรู้ว่าน้ำจะหมดมันก็ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วมาพักอยู่ในบ่อเรา
ครับ มาเจอสระมันก็อยู่
อ๋อ
แล้วก็มาออกลูกออกหลาน
ก็วันๆก็ไม่ต้องซื้อกับข้าวเลยสิ
ครับไม่ค่อยได้ซื้อหรอก
อ่า
นึกอยากกินหมูก็ค่อยเอาปลาไปแลกเอา
เหรอปลานี่ได้แน่ๆทุกวันอยู่นี่ปลากบเขียด
ทุกวันครับ ทุกวันไอ้ของนี่หากินได้ทุกวัน
อืม
หน่อไม้ก็มีก็ไม่ได้ซื้อส่วนมากไม่ค่อยได้ซื้อกับข้าว